อกเสื้อชูชีพสิคะ
เลือกเลยที่เธอ เฮ้ย ก็ไปไหน มันสั้นไปปะวะ
ไหนได้เนี่ย
ตัวไหน
สีส้มนี่ หาง่ายดี
ไปค่ะ ขอขออาศัยน้อง น้องพายเรือไปด้วย
มีสีชมพูเลยเหรอ
ชมพูชมพูเลยค่ะ อ่ะ
เดี๋ยว